เห็นแต่ตรงที่เกม mark ไงตรงเนินนั้นไงก็เลยขี่ไปทิ่มหินนั้น ไม่รู้ว่าตรงหน้าแท็บยังไม่ไป
เอาใหม่เอาใหม่
จริง
เอาใหม่สิ มันเป็นยังไง อาการมันเนี่ย ผมรีเสียงอันนี้ก่อน
Welcome to PUBG Mobile.
มามัมมี่มามัมมี่
Let's fight together.
แท็บมามัมมี่มันต้องมัมมี่มันถึงจะอยู่ตัวทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
Let's head to Hold House.
ๆเอใจน้องใส่หมักมี
มันลืมใส่มัมมี่นี่เองเมื่อกี้นี้ มันก็เลย
อืม
Let's head to here.
มีพลัง
ไม่มอง
นี่
ไอ
มันใส่
ผมยิงน็อกไปตัวนึงแล้วไอ้ตัวนู้นผมไม่เห็นไง
ไม่ไอตัวหน้าตัวซ้ายอ่ะถ้าจากผมทิ่มลงไปอ่ะน่าจะอยู่ตัวใกล้ ใกล้แท็บอะแหละตัวนั้นน่ะยิงผมแต่ว่าไอตัวที่เกมยิงอ่ะผมเห็นมันอยู่
อืม
แต่ตัวหลังผมมันไม่เห็นผมเลยโดนตัวนั้นแหละยิง
มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันแอบ
We will be taking off soon.
ไม่ได้
Be prepared.
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ตอบโต้
Let's head to here.
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเดียวเมื่อกี้นี้ก็น่าจะ ได้อยู่ แต่ตอนที่บูตลีมาของเซิร์ฟอื่นมันมีชุดอันนี้ให้ซื้อด้วยนะชุด150 UC อ่ะ ชุดเหมือนยิปมันอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ชุดกังฟูแบบใช่ใช่เซิร์ฟอื่นนะไม่ใช่เซิร์ฟเรานะ
อืม
ใช่มันมาใน
ยิบมันชุด
มันมา ชุดกังฟูอ่ะแบบ
ยิบชุดขาวขาวๆละยิบมัน
ชุดเทา เป็นชุดเทาอ่ะ
ชุดขาว
คล้ายๆผมใส่นี่แหละแต่เป็นสีเทารู้สีเทา ผมยังถามเขาเลยว่า เซิร์ฟไหน น่าเกาไม่รู้ว่าเกาหลีหรือเปล่านั้นอ่ะ มันเป็นชุด150 UC เลยนะเป็นส่วนลด250 UC เลย
ลด90%ใช่ไหมพี่ว่า
ไม่เข้า มันไม่เข้าไทยอะ ไม่เป็นไร คิดว่ากะเข้าไทยแล้วจะซื้อใส่หน่อยชุดนั้น
อยากดูเซิร์ฟนอกมันเอามาอิงเซิร์ฟหลักไม่ได้ ก็จริงนะรถโดสผมเห็นเซิร์ฟนอกกว่าจะเข้าไทยนี่โอ้โหนานแล้วนะนานมาก
น่าใช่ใช่น่าเกือบปีไหมเกือบถึงไหมเกือบถึงเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ผมกลับตั้งแต่เอ๊ะตั้งแต่ผมเลิกไปหรือเปล่าวะ
ใช่ผมว่าผมเห็น
ช่วงที่ผมเลิกไปแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่รู้ผมว่าเป็นปีแล้วกัน เพราะว่าคน คนดังๆมุดเพียบ
อืม
แล้วราคาก็ไม่ถูกก็ประมาณเนี้ย rate ประมาณเนี้ยแต่แค่ว่ามุดก่อนก็ได้ใช้ก่อนครับ
อืม มันเติม UC จากไทยไปเลยไง เติม UC ไปเลยแล้วก็ไปสุ่มอย่างเดียวไปถึงนู่น
ส่วนเปิดส่วน
ไม่มี M4 เลยนะ ไปไหนหมดไม่รู้
อืม
ได้สกาละ
อ่ามันจะบอกว่าเจอปากกา
ทำไมสายตาแบบ
ยาก
จะหยิบปืนนี้แต่ไปกดอีกอันหนึ่ง
เจ๊
เจอแล้ว
ลองเล่น iPad ของน้องชายเจ๊กยังครับที่ว่า Air 4ครับ
อืมเคยลองแล้วครับ
ยังไม่ลองปรับผม
มีผมมีแล้วผมปรับไว้แบบ
ครับ
แต่ลองจับแล้วไม่ถนัด
อ๋อ ถ้าถนัดขึ้นมาเนี่ยกลับมาเล่นมือถือไม่ได้ละ
เล่นเนี่ยดีละ
ยังไม่
หน้าเมืองก็มีรถนะ
โอเค
I got supplies.
ซื้อของป่ะ ซื้อของไหม
ไม่ไม่ ก็ไปเอาที่กล่อง ถือร้อยนัด
งั้นเราไปขอ งั้นเราไปขอแพทเลยดีกว่า
หมดไปเลยครับ
ไปเลยไปเลย เฮ้ย สาม แยกมันมีตัวเจ๊ก
Watch out!
สามแยกใต้เบอร์สี่เสื้อเบอร์สามอะเมื่อกี้
สามแยกตรงผมหรอก
วิ่ง ใช่ใช่วิ่งข้ามถนนอยู่เมื่อกี้เหมือนไม่รู้บอทหรือคน
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
ไม่เห็นแบบตรงนี้วิ่งข้ามอยู่ ไม่แน่ใจ
วิ่งข้าม มาฝั่งนี้เหรอ
ไม่ไม่วิ่งไปฝั่งนั้น
อืม
เดี๋ยวรอให้
ไม่เห็นไปแล้ว
เดี๋ยวผมขี่เราขี่วนฮะ
ไม่ น่าจะบอท หรือว่าอะไรวะ
บอดหรือสัตว์เลี้ยง
ผมไม่แน่ใจ ไปดีกว่าไปหาคนดีกว่า
เฮ้ยมี airdrop มี airdrop เอา airdrop กันดีกว่าไปเอา airdrop กันข้างหน้า เห็นนะ
ได้เลย
เฮเล่เฮเล่เฮเล่
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมองแต่มอง airdrop
โอ้โห เต็มเต็ม
มองแต่มอง airdrop
สวัสดีครับเกม
ไป ไปด้วยไปด้วย ไปกับเพื่อนดีกว่า
นมฟู
เอ้ยเอ้ย รถเราน้ำมันจะหมดนะ เอาไปก่อนเดี๋ยวผมลงไปเอาดิเดี๋ยวผมไปเอารถข้างล่างก่อน
ไปอุโมงค์ดีกว่า
โอเคครับ
เฮ้ยตรงนี้บ้านเปิดแล้วอ่ะ
มีมีมี มีไอ้นั้นนะ มันน่าจะบอท
อะไรเหลืองอ่ะ
บอทเช็ค ตามมาปีไหม
ไม่เอาไม่เอายิงเลยยิงเลยยิงไปเลยยิงไปเลย
ได้ได้
สุดครับ
นู่นไง
หึ
เดี๋ยวปืนตรงไหนวะ
บอท
ไม่มี FAMAS นะในกล่อง
เอามา
airdrop มี FAMAS นะไม่มีคนเล่นใช่ไหม
อ้วน
อืม ไม่ไม่ไม่
ไอ้ผมเล่นผมเล่นผมเล่น
เก็บเลยผมฟาร์มใต้น้ำก่อน
ไม่เอา
ไม่มี Type M4 อยู่ในห้องน้ำเนี่ย Type M4
Watch out!
เดี๋ยวอีก
อืมใครเอาเข็มฉีดยาไหม
ไม่เอาครับ
เฮ้ยเช็คเช็คมีเสียงหลุด
ตรงไหนข้างล่างเหรอ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างล่าง
เออมี
ใช่
บอดป่ะ มันบอดเลย
นะตรงเต้นี่นะ อ๋อตรงเต้ใต้หลุมใต้หลุม
เรียบร้อย
ผมเพิ่งขึ้นมาจากหลุมอ่ะผมไม่เห็น
<laughs> ตกใจว่ะนะ
ผมเห็นแต่เท้า ถ้าไม่บอกเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินนะได้เห็นเท้า
ผมเพิ่งออกมาจากหลุมเนี่ย
อืม
มาตอนไหน
ได้ยินแบบเสียงหลุด
ไปเลย
เฮ้ยคน
ไหนอะ
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ
Marked a location.
ตัวเดียวตัวเดียว
มันจะมาชุบมั่ง วนซ้ายให้อยู่
ใช่
มีระเบิดไหม
เดี๋ยวนะ
ร้อย
น็อกแค่น็อกนะแค่น็อกนะ
ดัน อิ่มเลย
รอ
มี smoke ไหมในกล่องมี smoke ไหม
ดีกว่ามาชุบเนี่ย
แบ่งได้ไหมเนี่ยผมเก็บมาหมดแล้ว
โอเคโอเคผมไม่หมดละมีลูกเดียวเมื่อกี้ปาไปหมดแล้วปาให้ไปแล้วเมื่อกี้
มาถาม ผมเช็คไป ของสำคัญ
มันอยู่ในวง นี่มา
Marked a location.
เห็นไหม
เก็บของอยู่ อยากไปยัดจังเลย
ไปไหม
ไฟฟ้าตัวเดียวไป
มี
อ่ะติด <laughs> ล้างไม่ดีแล้ว สามแยกเลย ชิดบ้านฝั่งตรงข้ามไปแล้ว
Watch out!
อืมไอ้เหี้ย กินข้าวเหรอ
ตั้งหลักก่อน
Help!
โอ้นี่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 
Marked a location.
สวยสวยสวย
ตัวนี้ป่ะน็อกใช่ไหม
สวยสวยสวยน็อกสอง
ซ้
เดี๋ยวเก็บมัน
ได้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  เนี่ย
ำอยู่ตรงไหนอะ
โอเคเดี๋ยวปาสมองให้
ไม่มีจะมกเลยวะ
ปาให้แล้ว
ประมาณนี้ยิงเลยคล้ายกอซ่าเลย
Thank you.
ข้ามไปแล้ว เก็บเกาะมา อ๋อมี
มันมาเก็บ airdrop ป่ะ
MK นะครับกล่อง
Marked an airdrop.
อืมไม่แน่
สามตัวเลยนะ เมื่อกี้น็อกใช่ไหม
มี AK
ผมยิงผมซ้ำให้ตัวหนึ่ง
นอกกันเลยดิ
อืม
เออ
เมื่อกี้น็อกไปสาม
ตามของผมแล้วมั้ง MK ในกล่องเนาะผมไม่มีแม็กอะเลยไม่ได้เล่น
แม็กเต้เหรอเอาแม็กเต้ที่ผมไหม
นี่สมนี้มีแม็กเทป สมนี้มีนะ
Marked an enemy's death crate.
โอเค แล้วก็โกงกว่า UMP อะต้องเล่น ของตี อ๋อแม็กเค
ของมึงเลย
บนเขายังเล่นได้นะ เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวกันนะผมเก็บ MK เป็น
อืม
เฮ้ยถามมันมี
อยู่ไหนนะอยู่ไหนมีนะ
บนบ้านบนบ้านไหม บนบ้าน
บ้านระเบียงเหรอ
บ้านผมเนี่ยอ่า
ตรงนี้มี
โอเค
Marked a
นะเบ๊
บ้านโอเค
location.
โอเคมีระเบิดไฟ
ห้องไหนอะ
อ๋อโดดลงแล้ว โดดไปข้างบ้านแล้ว ขอน็อก
ไปแล้ว
Marked a location.
ขอที่น็อกนะ เอ้ยปั๊มยาก่อน
Help!
โอ้โห
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ผมปาสโมกแล้ว มันจะซ้ำอย่างเดียวเลย
แป๊บนะแป๊บนะรอสมมติแตกแป๊บนึงผมจะชุบได้
เออตรงหินมั้ง
Marked a
เจ๊กดึง
หิน
location.
เลยดึงเลย
หินตรงหิน
เดี๋ยวผมดูไว้
หินนู้น
ขวาเปิดว่ะ
เปิด มาก
Thank you.
ผมจะขึ้นรถหนีแล้ว
ใช่ตรงหินนั้นอยู่ตรงหินนั้น
รอฮะ
ไปยิงวะ
มาผม
หน้าเนินนี้หน้าเนิน เนินนี้เนินนี้เนินนี้
Watch out!
มันมีอีกตัวหนึ่ง
Watch out!
นี่ ตรงหินตรงหิน
Help!
ไอ้เหี้ยมีจุดตายไหม
โอ้ย ไม่ได้ละ ผมว่า
ไม่มีหมวกวะเนี่ย
หมวกมีแต่หมวกสามหมวกสามไม่เต็ม เลือดไม่เต็มด้วย
Thank you.
ข้ามมาละข้ามฝั่งละ
ตัวไหนตัวไหน
หิน
Marked a
น็อกตัวไหนน็อก
นี้มีนะ
location.
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อตัวยิงหลังให้นะเดี๋ยวผมยิงหน้าสามแยกให้
เอา
สวย
หินนี้ตัวหนึ่งหินนี้ตัวหนึ่ง
เหลือตัวข้ามถนนมา
Marked a location.
หินนี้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 
โอ้โห
นกสอง
ตะไนโดนตะไนอะ
เดี๋ยวนะ
โอเค
ตะไนฝั่ง
หมวย
ตายตายตายสไนตายสไนตายสไนตายเล่นเลย
โน้นนะ เมื่อกี้
โอเค
ผมปั๊มน้ำนะแล้วตรง
20 วิ
Thank you.
ไหนบ้างครับแล้วตรงไหนบ้างขอข้อมูลหน่อย แล้วสองตัว
ไม่รู้เลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รู้ว่าผมยิงหมดแล้ว
มานั่ง
ข้างหลังหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ดูแล้ว
เนี่ยบนเขาเนี่ยผมยิงหมดเลยเมื่อกี้
อืม
Marked a location.
สามตัว ที่เหลือไม่รู้ละ
นี่ โอเคหลังกำแพง
นี่ไง ไอ้ยิงกูเฉย กำแพงไหนอะ
หลังต้นไม้
เหลือตัวเดียวครับไม่รู้ในรถหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่
นี่ไง
ตัวละ
แล้วไม่ใช่แล้ว
ข้างบน
Marked a location.
ปั๊มเลือดนะ
เนี่ยไป
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะยิงสวนไปเฉยๆเลย น่าจะอยู่หลังหินไหนสักหินเนี่ย
Help!
โอเค
Help! Watch
เอา
โอ้
out!
เจ็บแล้ว
โห
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บแล้ว ไม่ต้องชุบเล่นเลย
ไม่เป็นไร
เล่นเลยไม่ต้องชุบ
เรากินไก่ได้
อืมเรียบร้อย
ตูม
Victory belongs to us.
โดนจังอ่ะ
Victory belongs to us.
ไอ้ชา
ดีนะวันนี้คุณเนตยังโอเคอยู่นะ
กู
อืม
นึกว่า มาช่วยกันโบกเครื่องบิน